สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้เมนู เด็ดเด็ดเผ็ดเผ็ดแดงๆนะครับ แล้วก็ได้ปู ตำบักหุ่งปูแลนพี่น้องมื้อนี้ นะครับ มาแซ่บๆนำกันกับอีสานพาแซ่บนะครับ ก่อนสิไปกินกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อีสานพาแซ่บด้วยครับมา มาลองเบิ่งนะครับบ่รู้ว่ามันสิแล่นบ่นะครับ ปู มา มาลองเบิ่งนะครับ พี่น้องเผ็ดๆเลย โอ้แล่นอยู่ครับแล่นอยู่ สิได้กินบ่ล่ะบัดนี้ อืม เข้าท่าปานเรือครับพี่น้อง อืม อืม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  อืม ตายบ่ ปูแล่นนี่ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง อืม อืม เอาแล้ว ตาย โอ้ สมชื่อพี่น้องเอ้ยไล่คุบปูอยู่นะครับ โอ้ตายตาย เมนูนี่ สมชื่อนะครับ แล่นนะครับจะได้นำเอานะครับมา นำบ่ ฮะ นำบ่ อืม เข้าท่าปานเรือคือเก่าพี่น้อง อืม ได้กับปูหินมามื้อนี้พี่น้องปูนา สองตัว อืม นี่แหละเขาจังเอิ้นเมนูปูแลนพี่น้อง เรียนไรคุบเอาพร้อม อืม ตำบักหุ่งจวดจัดครับ ผู้ใดเมาข้างส่วงเลยพี่น้อง อืมอืมนี่มึง อืม ว่าอะไรมา ดีนะครับ แอบดี เออเออหนีบมือ โอ้โห ปูหินไข่นะครับ มัน ไม่ค่อยได้ทายนะครับ งานบวชอยู่ข้างบ้าน ต่อกันเลย อืม อืม <coughs> อืม ไปใส่เบิร์ดระบาม เบิร์ดเลยพี่น้อง ปู ได้มาโบราณนะครับ <coughs> โอ้จวดครับ ตัวนี้ต้องแกะนะครับ อืม ใหญ่พวก ยำบ่อย <coughs> โอ้ เอาเรื่องครับพี่น้อง อืม แอบดี <coughs> โอ้ จวดจัด เบิดแล้วบ่ อืม ยังเหลือครับพี่น้อง เหลือสองตัว เบิ่งบักพริกรสพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทำทาได้เผ็ดอีหลี อันนี้ตรงเมียนะครับ แต่บ่มีไข่ <coughs> โอ้จวดคัก อืม อืม สุดยอดครับพี่น้อง เผ็ดแซ่บ นัวปูมันพร้อมนะครับ เป็นปูหินไข่ไข่นะครับ ตำบักหุ่งครับสุดจัดแดงยังครึ่งนะครับ ก่อนจะไปกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อีสานพาแซ่บนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อีสานพาแซ่บ ตลอดไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ